ครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศการเข้าคอก นะครับบรรยากาศการเข้าคอกว่า ควายมี10 กว่าตัวนะครับ วุ่นวายไหมเวลาเข้าคอก นะครับดูระบบการจัดการ เข้าไปแล้ว1ตัวดาวนินดาวนินเข้าไปแล้ว นี่อันนี้ใบบุญนู่นมีตัวมัวคอกอยู่ มีมัวคอกอยู่1ตัว นี่ใบบุญตัวนี่ ห้องประจำเขา ถึงปุ๊บเขาก็เดินเข้าเลยนะครับ เราก็มีหน้าที่ ปิดประตูอย่างเดียว นะปิดประตูอย่างเดียวนี่ปิดชุบ นี่มี นางเดียวนี่มัวคอกหน่อย เดี๋ยวจัดการเรียบร้อย เดี๋ยวดูด้านหลัง ดูนี่ฝูงของ แม่ใหญ่ อันนี้แม่นางเข้าไปก่อน แม่นางเมษา อันนี้พฤษภา เหลือแม่ใหญ่นี่ปุยฝ้ายปุยฝ้าย นี่เดี๋ยวเรามาตามปุยฝ้ายดีกว่าว่าจะเข้าคอกถูกป่ะ ปุยฝ้ายไปเข้าคอกไป ไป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 เขาก็เดินไป นี่แม่ใหญ่กำลังมาแม่ใหญ่แม่ใหญ่ เห็นไหมเนี่ยเขาเข้าเองเขาจำได้ นะครับนี่ ใครว่าควายโง่ไม่จริงนะ เขาเรียนรู้เขาจำได้นะครับว่าห้องเขาอยู่ตรงไหน นู่นแม่ใหญ่แม่ใหญ่ เห็นไหมแม่ใหญ่ก็เข้ามาได้ นะครับไม่ยากไม่ยาก อันนี้ ห้องนี้ นมคก เดียวฉลามขาวหายไปหนึ่งนะครับเจ้าเก่า เจ้าเก่าเจ้าเก่า โน่นยิ่งใหญ่ นี่เจ้าเก่าเจ้าเก่า สายมึนสายมึนยิ่งใหญ่เข้าคอกแล้ว มาเดี๋ยวเรามาต้อนควายเข้าคอกกัน ไปใหญ่ไปยิ่งใหญ่ไป ยิ่งใหญ่ไปเข้าคอกเร็ว ยิ่งใหญ่เข้าคอกเร็วเข้าคอกเร็ว ตัดภาพมานะยิ่งใหญ่เข้าคอกเรียบร้อย เมื่อกี้นี้อย่างที่บอกนะครับเขาชะเง้อชะแงนี่ยังชะเง้อชะแงอยู่ เห็นพ่อบุญเรือง โน่นบุญเรืองเดินมาตรงนู้นเดินมาตรงนู้นโอ้เห็นไม่ได้เลย สายบวกจะบวกอย่างเดียวนะตัวเล็กจะใจใหญ่ นี่ไปงัดบุญเรืองมาแล้วโน่นบุญเรืองตัวนู้น เป็น พ่อควายนะครับ ไปงัดมาแล้วแต่บุญเรืองเขาใจดีนะเขาไม่ทำเขาก็ยืนเฉยๆนี่ก็ได้ ชนๆงัดๆ โน่นโน่นโน่นบุญเรืองบุญเรือง นะบุญเรือง นี่ ไอตัวนี้นี่สูงแค่หัวเข่าเขา ยังจะใจใหญ่ไปงัดเขาอีก นะครับ วันนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจ นะครับเสร็จสิ้นภารกิจการ เอาควายเข้าคอก นะครับ ก็เดี๋ยว พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ